คือจูนหน้าม้ามาตลอดเลยอะ
เมื่อก่อน ถ้าคอมเมนต์เยอะยอดไลค์เยอะยอดวิวเยอะนะคะเดี๋ยวจูนตัดหน้ามาโชว์เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องมินจูน Style นะคะทุกคน และเป็นไงทุกคนจำมุมนี้ได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่า ใช่แล้วนะคะ วันนี้นะคะที่เคยคุยกันไว้ว่ามินน่ะก็จะมาแฉรูปในอดีตของจูนเหมือนกัน ไม่ได้แฉ แค่ย้อนในอดีตของจูนมินก็ได้คัดเลือกรูปมาแล้วนะคะ ทุกคน ดูแล้วเขาแบบเขาคิดว่าเขาสวยอ่ะ ก็คือแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็เลยไม่ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่มินว่านะ
มินอะ
คงไม่ตื่นเต้นอะไรหรอกมั้งเพราะว่าเกิดมาก็สวยอยู่แล้วเขาเคยพูดกับมินประจำเราอะนะเกิดเราสวยตั้งแต่เกิดอันนะอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยว
วันนี้แหละ
สวยตั้งแต่เกิดจริงๆทุกคนไม่ต้องพูดมากเลยมา
ไม่วันนี้แหละจะเปลี่ยนคำพูด
ดู ก่อนไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้มินจูนด้วยนะจ๊ะทุกคนไปเริ่มดูรูปที่1กันเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้มินพร้อมแล้วถ้าจูนไม่พร้อมแต่มินก็ยังพร้อมอยู่ดีนะคะมาเริ่มที่รูปแรกกันเลย เป็นไง <laughs> คืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับรูปนี้ไหนลองบอกมาซิว่ามันคืออะไรเนี่ย
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะทุกคนจูนซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะคะตอนนั้นแม่ซื้อให้แล้วก็อยากถ่ายรูปนะคะอยากมี Facebook เหมือนเขานะคะตอนนั้นม.1 ยังไม่มี Facebook นะตอน
อ๋ออันนี้คือรูปม.1 ใช่ไหม
รูปตอนม.1 ยังไม่เคยเล่น Facebook เลยแล้วก็คืออยากเล่นอันนี้ก็คือเอาไปตั้งภาพประจำตัวนะคะเป็นเฟซอันแรกครั้งแรกที่เคยเล่นนะคะทุกคน
อันนี้โรงเรียนบังคับให้ตัดผมสั้นหรืออยากตัดเองอะ
เขาให้เราผมสั้นม.ต้นให้ไว้ผมสั้นม.ปลายให้ไว้ผมยาวได้แต่ห้ามเกินสายเสื้อใน
อ๋อ
ตอนนั้นนะคะแต่ว่าสมัยนี้ม.ต้นก็ไว้ผมยาวได้แล้วนะคะทุกคน
ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ป้าไหนลองยิ้มยิ้มแบบนี้ดิ2 นิ้วด้วยค่ะ2 นิ้ว
น่ารักจะตาย
เหมือนอยู่หรอก
เอาก็คนเดียวกันไม่เหมือนได้ยังไง
โอเคโอเค แกล้งเขายากมากๆเลยนะคะจะบอกคนนี้แกล้งเขายากมากๆนะไม่ผิดหวังจริงโตมาอย่างมีคุณภาพนะคะคนนี้แต่ก็นะ เดี๋ยวนั่นมันก็แค่รูปแรกนะคะทุกคนก็บอกแล้วว่ามันอาจจะยังไม่มีอะไรต่อมาเลยนะคะทุกคน
<laughs> โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
คืออะไรอ่ะทำไมอ่ะมันก็เสื้อม่วงแบบรูปเมื่อกี้ปะ
เหมือนกันม.1 เหมือนกัน
ม.1 แล้วทรงผมทำไมมันเปลี่ยนไปหรือมันยังไง
ถ่าย ไม่อันนี้คือรูปไปโรงเรียนใช่ไหมหลังจากอีรูปนั้นแหละที่ถ่ายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอาจารย์อะขีดผมโดนขีดผม
อ๋อ
เพราะว่าเขาอะให้ตัดห้ามเลยติ่งหูสมัยนั้นอะห้ามเลยติ่งหูนะคะตอนเรียนม.1
คิดว่าอันนี้ทรงคิดว่าตัดเองอะไรแบบนี้ก็
อันนี้
อยากจะย้อนไปถามว่าถ้าตัดทรงนั้นคุณย้อนเวลาได้คุณจะไปตัดมันอีกไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
จะตัดเพื่ออะไรเราอยากไว้ผมยาวจะตาย
คิดว่าตั้งใจตัดอะไรประมาณนี้เห็นแล้วอึ้งเลยขอท่านั้นหน่อยดิ
ไม่ สวยบางน้ำ <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยคือแบบ
พอแล้วจะดูเลยนักหนาเปลี่ยนสักที
ถ้าเกิดว่ามินเห็นจูนในตอนนั้นมินก็ไม่จีบ
เฮ้ยคนจีบเยอะนะเว้ยตอนนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อสวยสวยในตอนนั้นใช่ไหม
มี สาวๆมาจีบเยอะมากเพราะรูปนี้นะจะบอกให้
อืมเออมันก็สวยตอนนั้นเนาะ
พอสักที
ก็ได้อยู่แหละก็ได้อยู่แหละ <laughs> ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะมาที่รูปต่อมากันเลยดีกว่ารูปของจูนนะคะมินจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มินอึ้งมากๆอะแบบว่า เปิดไปทีไรก็โอ๊ยจริงเหรอวะอะไรประมาณเนี้ย
ว่ารูปเมื่อกี้ว่าผมสั้นแล้วนะรูปนี้สั้นกว่านะคะแต่นี่หน้าม้า
เออ อะไรอะแต่โครงหน้าเหมือนเดิมนะ
นะคะส่วนมากจะเห็นเป็นหน้าม้าทั้งหมดนะคะเพราะว่า เขาจะนิยมตัดผมไอ้หัวเห็ดอะหัวเห็ดกัน
อ๋อเออเออมีเหมือนกันแต่ว่า
ตอนเรียนอะใช่ใช่
แต่ว่ามินไม่นิยมนะตอนนั้นมินก็ไม่คิดที่จะตัดนะ
ไม่จะตัดกันทั้งกลุ่มแบบตัดกันทั้งกลุ่มอะเฮ้ยมึงไม่ตัดมึงไม่กล้าไม่ใจอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆจะเป็นแบบนั้นนะคะทุกคน
อุ๊ย พอดีเป็นคนไม่มีเพื่อนก็เลยไม่รู้ไม่เคยโดนยุอะนะ <laughs> เหมือนแกล้งตัวเองอีกแล้วอะเออ
อย่าไปเชื่อค่ะอย่าไปเชื่อ
เสื้อกล้ามปะ
ก็น่ารักอยู่รูป เสื้อกล้าม
ตอนนั้นคือยังไงเป็นทอมหรือเปล่าวะ
ไม่ได้เป็นทอมเป็นผู้หญิงนี่แหละก็ผมสั้นใส่เสื้อกล้ามเกงขาสั้นด้วยอ่ะอันเนี้ย
แต่ทรงทอมนะมีเสื้อมีสร้อยเชือกด้วยอะทุกคน
จักรแลดำด้วยนะ <laughs> อันนี้แกน
เฮ้ยมันทรงทอมปะแบบเนี้ย
ผู้หญิงนี่นะเขาว่าตัดทรงเห็ดกันทั้งนั้น
อ๋อ โอเคโอเค เรามากันที่รูปต่อมาเลยดีกว่านะคะ
อุ้ยตายเบื่อ
โอ้
อันนี้ รูปนี้นะคะขอแก้ข่าวขอไม่ได้มันไม่ได้แก้ข่าวนะคะทุกคนรูปนี้นะคะคือเขาเรียกว่าอะไรนะ360 องศานะคะแอปเริ่มเข้าแล้ว
ไอ้นี่มินจำชื่อมันได้เซ็กซี่มินจำชื่อฟิลเตอร์ได้
ปากสีส้มนะคะทุกคนอันนี้
เฮ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่มันก็เอ้ยใสๆอยู่หรอกตอนนั้นอยู่มอะไรแล้วอะ
อันนี้น่าจะประมาณม.2 ม.3 แล้วเริ่มแตกสาวแล้วนะคะเริ่มไปอยู่กรุงเทพแล้วรูปนี้อยู่กับแม่นะคะทุกคน
โอ้ทำไมมันดูเหมือนเด็กเลยวะเหมือนคนยังอะไรเด็กๆอะเนาะ
เอาทำไมล่ะพัฒนาไงดูทรงผมสิหน้าม้าตลอดนะคะทุกคนตอนเด็กๆ
เออแล้วตอนนี้ทำไมไม่ตัดหน้ามา
ให้ตัดไหมล่ะ
อยากตัดหรือเปล่าอ่ะ
กล้าอีกแหละกล้าอีกแหละ
เออทุกคนคิดว่ายังไงให้จูนกลับไปตัดหน้าม้าอีกดีไหมเออเอาแบบนี้ดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามินก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะคะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา ถ้าคอมเมนต์เยอะยอดไลค์เยอะยอดวิวเยอะนะคะเดี๋ยวจูนตัดหน้ามาโชว์เลย คลิปนี้
เอ้ย ทำไมมินไม่อยากให้ยอดไลค์เยอะเลยวะ <laughs> โอเคนะคะมาที่รูปต่อมากันเลยนะคะทุกคน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมินจำได้มินจำได้มินเคยอยู่ในยุคแบบนี้นะคะเพราะว่ามินกับจูนก็อายุใกล้เคียงกันนะคะทุกคน
ก็อายุเท่ากันแค่แก่เดือนเฉย
เออ มินเคยแบบว่าเห็นคนแบบวัยรุ่นอะไรประมาณเนี้ยวัยรุ่นสมัยมินทุกคน
ๆเห็นบ้านข้างหลังเลย
อ๋อเออใช่อันนี้คือบ้านจูนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ อันนี้ไม่ใช่บ้านเขาอันนี้บ้านที่หน้าบ้านยายเขาไง บ้านเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เออ เธอยังไม่ทันไงตอนแรกถนนมันมีถนน
คือเอาจริงๆถ้าย้อนไปในสมัยนั้นมินว่าหน้าตาตัวจริงอะดูดีกว่าในรูปนึกออกไหมแต่ตอนนั้นอะเราถ่ายรูปมาเราคิดว่าสวยแล้วแต่จริงๆถ้าเป็นแบบ
อ่ะ
feel ธรรมดามินว่าตัวจริงอาจจะสวยกว่านะคะอันนี้ก็
โทรศัพท์แม่ถ่ายด้วยนะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ก็เนาะกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อคลุมรองเท้าผ้าใบก็ถือว่า สวยในสมัยก่อนนะทุกคนเอาจริงเออ
สวย จะไปงานบวช จะไปเซิร์งหน้านาค
ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนรูปนี้ได้อยู่
เออ
ใกล้จะถึงรูปสุดท้ายแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ท้ายสุดนะคะทุกคนมาเจอรูปนี้กันเลยดีกว่านะคะนี่นะคะทุกคน <laughs> เป็นแบบ <laughs> รวมหมดแล้วรวมหมดแล้วนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยขึ้นเลยนะ
โอ้ย หนักมือ
B612 เอ้ยมินทานรุ่นนี้นะคะก็คือแบบเลือกรูปไม่ได้โมเมนต์เลือกรูปไม่ได้ก็จะเป็นแบบ2ช็อตอะไรประมาณนี้
สี เมื่อก่อนคิดว่าสีมันสวยมากแบบสวยสวยจริงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเมื่อก่อนก็คือสวยแต่ว่ามันก็เนี่ยทุกคนสังเกตไหมหน้าม้าหน้าม้าหน้าม้ามาตลอดชีวิต
สวยเลย ใช่เมื่อก่อน
<laughs> คือจูนหน้าม้ามาตลอดเลยอ่ะ
ชอบมีแต่คนคอมเมนต์ว่าอยากเห็นพี่จูนตัดผมหน้าม้าเนี่ย คลิปนี้นะคะ ได้เห็นเลยหลายรูปด้วย ตัดแต่ผมหน้าม้านะคะ
ใช่ แล้วก็คือมินจะแบบว่าจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะเพราะจูนก็หน้าเดิมหน้าเดียวมาตั้งแต่เด็กแต่แค่เปลี่ยนทรงผมนะคะ
อันนี้ซอยด้วย หน้าเดิม เมื่อก่อนจะมีแก้มนิดนึง
ใช่ไหม
แต่พอไปดัดฟันนะคะ แก้มไม่มี เมื่อก่อนอะมีจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีแก้ม
กลับมาที่มินดัดฟัน10 ปีหน้ามินก็ยังไม่หายไปไหนเลยทุกคนไม่อยากจะแกล้งตัวเอง
อะไรวะ
เออทุกคนคือแบบทำไมอะเราจัดฟันแบบหน้าเราไม่ยุบแบบเขามั่งเลยนะคะ
หน้าเราไม่หยุบ
<laughs> คือแบบทำไมอะทำไมอะ
หน้าเราไม่หยุบ
หงุดหงิดมากๆเลยนะคะต่อมากันเลยรูปนี้รูปสุดท้าย
เมื่อไหร่จะหมดอ๋อ รูปสุดท้าย
รูปสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนมันแบบมันเป็นความเปลี่ยนแปลงแบบเล็กๆน้อยๆที่มินหาได้นะคะทุกคน
อาจจะแย่ลงก็ได้
นี่นะคะทุกคนเลิกหน้าม้าแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นปัดข้างแล้ว
ปัดข้างม.ปลายแล้วม.ปลายแล้วก็ต้องแบบนี้หน่อย
เออก็ดูดีนะถือว่าดูดีในมุมหนึ่งตัวเองคิดว่าตัวเองตอนนั้นเป็นไงคะ
หล่อ
หล่อเหรอ
ใช่ เป็นคนชอบมัดผม เมื่อก่อนแบบมัดผม แล้วก็ซอยผม
แล้วจะบอกว่าทุกวันนี้ตั้งแต่จูนคบกับมินมานะคะตอนแรกๆเลยจูนไม่เคยมัดผมเลยคือแบบไม่มัดผมเลยเพราะว่าไม่รู้ทำไมแบบจะเป็นคนที่ห่วงทรงผมตัวเองมากๆใช่ไหมคือแบบจะอะไรผิดนิดผิดหน่อยคือแบบจะเป็นคนแบบไม่ได้เลยกับทรงผมนะคะ
ก็เนี่ย เมื่อก่อนผมจูนสวยมาก อันนี้คือไม่ได้ยอตัวเองนะแต่เมื่อก่อนอะตอนที่จูนคบกับพี่มินแรกๆ
ใช่ใช่
หรือว่าก่อนหน้านั้นเลยผมจูนอะสวยมากนะคะ ทุกคนคือจะทำอะไรจะทำยังไงมันก็ไม่ฟูอะคือมันมีน้ำหนักแล้วมันก็ไม่อยากมัด นึกออกไหมอยากเหมือนเขาเรียกว่าอยากโชว์ผมอยากอะไรแบบเนี้ยไม่อยากมัดผมไม่ชอบมัดผม
อ่า แต่ตอนนั้น มินชมว่าอุ๊ยจูนผมสวยก็ไม่
ไม่แต่ตอนเนี้ยผมมันแบบเริ่มทำสีเริ่มทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมันก็เริ่มแบบ
<laughs> อยากโชว์ เดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
แตกปลายอะไรแบบนี้นะคะก็เลยมัดบ้างอะไรบ้างบางทีร้อนๆอย่างเงี้ยเนาะก็คือแบบว่าซักผงซักผ้าไงทุกคนต้องทำงานบ้านนะคะก็ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยต้องมัดผมอะนะ
ไม่รู้อ่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะทุกคนคลิปนี้มินก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็คือว่าจูนหน้าเดิมหน้าเดียวมีคนเดียวคนนี้นะคะ
แล้วก็เป็นแฟนของมินคนเดียวคนนี้นะคะ
ใช่ไหมคือแบบ หน้าเดิมอะแต่แค่แบบหน้าม้าปัดข้างอะไรประมาณนี้คือมินหารูปที่แบบเฮ้ยอ้วนอะไรดำๆอะไรแบบนี้ไม่มีเลยคือคนขาวก็จะได้เปรียบตรงนี้นะคะคือถ่ายรูปแล้วดูดี
ใช่ เป็นคนขาวมาตั้งแต่เกิดนะคะ
ใช่ถ้าทุกคนถามว่าพี่จูนทำไมขาวจูนโดนคำถามนี้บ่อยมากพี่จูนใช้อะไรทำไมถึงขาวพ่อแม่ขาวๆนะคะทุกคนมินจะบอกตรงนี้นะคะ
ขาวทั้งตระกูลยา
ใช่แล้ว
ยนะอาอะไรมาขาวหมด
ดู คือแบบว่าเทียบสีผิวกันคือจูนจะขาวเป็นคนขาวกว่ามินมากๆนะคะคือมันก็เลยดูดีด้วยอะไรด้วยนะคะเอาเป็นว่าทุกคนคลิปนี้ก็ ไม่ได้แกงอะเหมือนเอาพัฒนาการจูนมาให้ดูเฉยๆแต่บางรูปก็ทุกคนก็ไม่เคยเห็นมินก็ไม่เคยเห็นด้วยนะคะก็เอามาให้ดูกันนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้คลิปแนวไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะมินจูนอ่านแทบทุกคอมเมนต์นะคะจริงๆก็ทุกคอมเมนต์เลย
จบ ใช่ ทุกคอมเมนต์เลยจริงๆ
ก็จะคัดสรรแล้วนะคะถ้าคลิปไหนมินจูนพอทำได้ก็จะทำให้นะคะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้มินจูนด้วยนะจ๊ะทุกคน